กราบสวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะ มื้อนี้มานาพี่สาวค่ะ มาปลูกมันค่ะ แล้วก็มาสับมันให้เอื้อยเพิ่นค่ะ มาปลูกซอยเพิ่นเนาะ กับว่าหลายค่ะ ประมาณ 3 ไร่เศษๆค่ะ สิเป็นจังใดกะมารับชมนำกันเลยค่ะ
กับอันใดเนาะ
ได้ขนมห่อใหญ่แท้
กับอีหยังขนมเกี๊ยวกุ้งนะแบบกุ้ง
ใครซื้อให้
เอาไว้อยู่เพื่อนสองห่อสามห่อ
ฮะ
อุ้ยดีเว้าดี
อุ้ยวันดีบ่
บ่แม่นอุ้ยรักบ่น้อ อุ้ยรักเด้อ บัตรอุ้ยรักเนาะ บัตรปลอมเอาเงินของเจ้า
แกะ
เบิดบ่
ห่อบักใหญ่เลย
โอ้ย ตัวกระเจียวออกแล้วเอ้ย
ที่มาปลูกมัน
ตัวกระเจียวออกแล้ว
กับอุ้ย
ทำไมมันร้อนออก
สวัสดีป้าลุงแล้ว สวัสดีค่ะป้าลุง
อุ้ยจอย บ่
สวัสดีครับป้าลุงก่อน ป้าลุงมาปลูกมัน
มันสิบอกแต่ทางถ่ายมันบอกบ่ได้ จำได้แต่ทางถ่าย
ใส่ปลา
มากินขนมเด้อ
แต่อยากเห็น
ไม่หนักเนาะ ใส่ปลาเฮ็ดเอา
ทั้งขุดแล้วก็ไถยกล่อง สองหนึ่งสามหนึ่ง ไปสอดข้อมาที
ขนมมาจากเมื่อกี้ก่อนจะมา
บักนายยังบ่มาเด้ บ่มาเห็นซ้ำนี่
เพื่อเพิ่นว่าสิเฮ็ดกินหยัง เพื่อบักนายสิซื้อ
บักนายสิซื้อ
ย่างมาบ่ยาย
บ่ยอมขึ้นรถเลย
ก็เห็นกัน เออคือบ่เอาห้า
เอาเฮ็ดหยังมันเป็นเสื้อลา
ตัด
ปงไหม
ว่า
ได้เนาะ
มันหากระตั้งจักเฮ็ดจังไดว่าซั่น
ไดโนเสาร์ไงแท้
เบิดเป็นร้อยมันมื้อเช้านี้
สิบ่ให้ตั้งก็บ่ได้ดอกว่าซั่นมันหา
ได้รับไป
กินลายเลยแม่
กะเฮ็ดเขาว่าเฮ็ดแตะดุนก็ยังว่าใครแล้วบ่แล้วว่า
ลูดของ จักไอติมได้หยังมันเนี่ย
อันนี้ปัญหากระตั้ง
อย่ากินลายหลาย
คือสิโหดว่าซั่นสิให้เซาก็ได้ว่าซั่น อันเจ๊กากับผู้ลาบัดหาเขาอัน
เอาคือเปียวเกลืองมาให้ลืมเลย
มีบ่แนวเฮ็ดแนวหยังก็จังบอกเพิ่นเอาตัวว่าซั่นเพิ่นบอก
ชื่อให้ก็ได้มัน
ซื้อ มีอยู่
กำลังสิได้เนาะเอ้ย
สิ้นเดือนเขาสิมาเอ็ดให้อันยายสิง
กำลังสิได้คนผัดกำลังสิคิดผัด
ผัดแห้งสิให้ง่าย
ก็เลยสิให้เขาเจ้ามาเบิ่งให้ สิ้นเดือนเขาสิมาเอ็ดของยายสิงอยู่ก็สิให้เขาเจ้ามายกเลยน่ะ
อันก็ว่าให้เขาได้ตู้น้อยตู้น้อยก็ใครหรือบ่เนาะสูเออ ตู้ใหญ่ๆนี่ ตู้น้อยคือเงินผู้ใหญ่พามหั่นนะ ซ้ำหั่นน่ะ
แบบไหน
รุ่นเงินผู้ใหญ่พามน่ะเห็นอยู่บ่
มันก็บ่ลื่นกันดอกว่าเพิ่น
ตู้นะว่าเพิ่น
ตู้มันแบบไหมเห็นเนาะ
อยู่นี่บอกว่าสั่นพอมันเว้าให้เพิ่นมื้อเช้า เพิ่นบ่อยากลุกเลยพอเพิ่นหายเพิ่น ปวดไปตึกป่า
ลำใหญ่ๆค่ะ
ได้
ได้ป่าสะแยงเห็นว่านยกไป
ออกหัวใหญ่ๆเด้อ
ไปอีกมื้อนี้มื้ออื่นจังสิไปแย่บ่เด้
เด้อยู่เอาไว้มันอยู่
โอ้
เพราะว่าได้เสียให้เมื่อวันที่
ทั้งที
แกงเมื่อเช้านี่ผักหวานข่อยสั่นเมื่อเช้า
ทั้งที
เก่าแง่
ว่า
ไปหาไหม
สมพ่อมันทั้งเก่ามันทัน
ไปเลาะอยู่หน้าพุ่นเลยมื้ออื่น
มันบ่เซาอย่างเดียวกินเลย
นี่มาตัดแม่
ห่วยไร
หวยไรมีแต่บาดแม่
เอาโปงไว้โปงไว้เททิม
ว่า บ่มีดอกหวยคัน
เออ
เททิม
มักตำแยกับหยาน ไมยลาบใหญ่ บักพญา
นี่เลย
คานคายหั่น
ใช่
บ่มีดอกหอยคันหอยคันมันสิเป็นตุ่มคืออีสุกอีใส ตาตะเล็ก
อันนี้มันเกิดเป็นเม็ด
อืม
นี่บอกพี่เต้นนะ
ไว้
หญ้าไมยลาบใหญ่
นี่บอก
คายแท้
โอ้ยกินวะ
ขี้ฝุ่นเขาดังแล้ว
ตัวมาเยอะค่ะสิ
ข่อยบ่ติเกี่ยวกันแล้วข่อย
โอ้นี่มะขามบ่มัน
เรียนละเอียดเลยแล้ว
ฟันละมันค่ะพี่น้อง
เจ้าได้มื้ออื่นนี่
มันได้หรอกของนั่น
บรรยากาศร่มเย็นดีค่ะ
เจ้าเป็นวันพฤหัสเนี่ย
มื่น
ทุกคนเป็นวันพุธ
วันพฤหัส
คือกันเนาะ
งานที่โอ๊ตปลูกยาเบอร์นี่
ขอมันตัวนี้คักเนาะ ทีซีว่ะ
ที่คัก
ตามันทีไร
แต่ว่าควายให้เก็บมือตีเวลาปลูกมันนี่
อืมดีค่ะเดี๋ยว
คุณอ่ะ จะเบิ่งมือข่อยเมื่อนี้
ลำใหญ่พร้อมเนาะคักเนาะ
บ่มัก เครื่องข่อยใส่ยามใดยามนั้น ละเอียดบ่ถนัด ใส่มือ
ถ้าเจ้าเมาเอาได้เนาะอยู่ค้าเนาะ
มองเอาไปขาย
ขายต่อ
ตามทางคือเกือบขอโทษเรื่องผมเนี่ย
ห่างกันนี่ก็เป็น
หยุดหยุดหยุดสั่นเลย
สวนมันคือกัน
เอาแม่
ดูความทรงจำขึ้นเนี่ย สายปานน้ำตาเป็นทาง
กะละมัง
เออน้ำตาเลย ตายนุ่นเป็นทาง บอไปเที่ยววัด
สับมันแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้
ว้าวอี
แช่ไว้ค่ะ
มันถูก เล็กน้อยเหรอวะ เขายุดได้ยังรุ่นมาคะมาก ยันเราวินรถเนาะ
แช่แล้วก็ เอาใส่กระสอบไปย้ายแล้วก็ปลูกค่ะ
เออเออแต่สิไปลายมองอยู่
หา
สวัสดีครับป้าลุง
ไประบบ
มาปลูกมันเด้อครับ
มันจะไปนอกเลย
มาปลูกมันเด้อ
ไปแล้วตัว
มาส่งผู้บ่าวจ้ะ
เอาละแม่
ขอให้ได้สี นะ
มาปลูกมันช่วย ผมเนี่ยครับ
ครับ
ตอนนี้เอื้อยเพิ่นกสิยายลำมันค่ะ คนเสียบกะ คนเสียบคนปักกะ ตามหลังมาค่ะ คนยายกะยายก่อน ยายเป็นแถวค่ะ ระยะห่างประมาณ50 ถึง 60 เซนติเมตรค่ะ คนปักกะ ปักนำหลังเนาะ
เสียบยังไง
เอาหัวนะขึ้น ตามัน เทิง
ไม่เบิ่งนอมันน่ะ เบิ่งนอมันดิ
มันนอนอยู่เทิง
เออมันจะง่ายเบิ่งนอเบิ่งนอ
ตัวป่วน มาเฮ็ดหยังนี่ ฮะ มาปลูกมันบ่ ปลูกมันบ่ หลามาปลูกมันบ่
ตางให้รถถอยรถถอย
เออ
รถออก ตางรถออก รถออก
ไปยัง
โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
ยังไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ยยโอ้ย ทำไม
<laughs> ยังไปทางพี่
ฮะ
ทางพี่
อัน ที่หนัง
จัก เสียงรถ
เยอะตุด
เสียงรถไผ
รถไถ
อืม
รถ ไถรถที่รถ รถตกรถตก หัน
<laughs> ย่างถึงคันคูเลย ย่างเหยียบคันคูเลย บ่
บ่
บ่แดดบ่
เน็ตบ่
ฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อน
ไปเข้าห่มบ่ เข้าห่มอยู่บ่ หืม ไปเข้าห่มกินน้ำอยู่บ่
ห้อง
เราก็อย่างนี้แหละถึงจะอายุยืน
ขึ้นไหม
กินแล้วก็นอนก็ไม่ไหว เฮาดำรง
สวัสดีครับ
ครับ แต่เหนียว
ที่มาแต่ปลูกมัน
ที่ปลูกมัน
ครับ
แต่เสียงว่างเสียงหัว
ค่ะ ตอนนี้เฮาก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกซอยกันเนาะค่ะ ประมาณ 4-5 คนค่ะ กะแล้วไวอยู่ค่ะ อากาศมื้อนี้กะบ่ค่อยร้อนปานใดค่ะ กะมีลมค่ะ ลมแรงอยู่ค่ะ แล้วกะแดดกะบ่ค่อยร้อนปานใดเนาะค่ะ มื้อนี้กะมาปลูกมันซอยพี่สาวเนาะ กะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง กะมาถ่ายบรรยากาศปลูกมันให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ กับหากผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ให้พี่น้องได้รับชมต่อไปเนาะค่ะ กะมื้อนี้กะขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า